ไปพี่น้องผม ไปยามแฮ้วพรานทือกันพี่น้อง ไปยามแฮ้วพรานทือกัน มันเป็นจั่งใดก็ได้ฮู้ได้เห็นกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวมีสิพาทดลองเข้าทางใหม่เบิ่ง เข้าแต่ทางเก่า สิ่งลี้ลับหรือว่าพวกหนูทั้งหลายนั่น มันสิฮู้จักว่าเฮาย่างทางนั้น เดี๋ยวบ่าวมีพาไปทางลัดพี่น้อง กกไม้กกนี่ตาย้านเด้พี่น้อง ว้าว อุ้ย นกเค้า นกเค้าพี่น้อง เห็นบ่นั่น ไปต่อเฮา ข้องใจกกไม้กกใหญ่ๆ กกนี่แฮง อุ้ย รังแรกพี่น้องผม รังแรก ดีด ดีด ดีดพี่น้องผม ดีด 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 ว้าว มันโหด มันคือบ่อยู่อ่ะ เนี่ย เนี่ย บ่อยู่พี่น้อง ตัวอีหยังเข้ามาวะ แต่ว่าดีดอยู่เด้ ดีดอยู่ เบิ่งเหยื่อเบิ่ง เหยื่อใส่ปลาทอด เหลือแต่ข้าวน้อยๆ ไปหลังที่สองกันต่อพี่น้องผม อย่างน้อยๆ คือเฮาฮู้ว่ามีสัตว์ป่าบ่ว่าตัวใดตัวหนึ่งกะเข้ามาถืกกับดักแต่ว่าบ่อยู่ เข้ามาเหยียบกับดักเฮาแล้ว เอา ไปหลังที่สองกันต่อ มีแต่เสียงหลีดลิงเล่ไล่ โอ้ my god มาทางลัดเด้นี่ มาเบิ่งหลังที่สองกันพี่น้อง โอ้ย เขี่ยไม้แหม มันสิขึ้นไปจังซี่บ่มี นั่น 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 มันสูงไปเรื่อยอะ โอ้ my god มีแต่เขี่ยไม้แบบตาย้านละไป เอ้า ขนลุกดินี่ สิถอยดีบ่พี่น้อง สิถอยดีบ่ เป็นสิหลงๆ เป็นสิหลงๆ พี่น้องผม เป็นสิหลงๆ นะ นี่แล้วคันว่ามาทางลัดจำบ่ได้เลยบาดนี้ เดี๋ยวนี้เฮาอยู่หม่องใด หลงอยู่แป๊บหนึ่ง หาทางได้แล้ว หลงแป๊บหนึ่งอย่าว่ากัน หลังที่สองพี่น้องผม อุ้ย อุ้ย ฮอยเขี่ยแซวสะเลยพี่น้อง แต่ว่าไข่รอด ไข่รอดเข้าใส่งัว แล้วก็ปลาทอดเบิด เข้าใส่งัว ปลาทอดเบิด เหลือแต่ไข่ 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 อุ้ย เย็ดโด พุ้นเสียกดีดขึ้นไปพุ้น มันบ่ฮูดเบิดบ่าวมีว่าสังเกตบ่พุ้น พุ้น เสียกห้อยขึ้นไปพุ้นพี่น้อง เฮ้ย ได้ลุ้น ได้ลุ้น ตาแดงจึ่งขึ่งอยู่ในแม่เนาะ ตาแดงจึ่งขึ่งอยู่ในแม่เนาะ ได้ลุ้นพี่น้อง ได้ลุ้น ได้ลุ้น ได้ลุ้นพี่น้องผม อู้ อีหยังวะ อู้ ต้องเอิ้นพรานถือมาอีกเด้นี่ ห้อยขึ้นไปจังซี่แหม มันก็สิไปนำเขี่ยไม้บ่ หรือจังใดพี่น้อง พี่น้องว่าตัวอีหยัง เอา พี่น้องว่าตัวอีหยัง ไป หลังที่สามกันต่อเลยแนวนี้ หลังที่สามกันต่อเลย ดีดอีกพี่น้องผม ตัวอีหยังวะ อันนี้ที่เป็น ไข่ยัง ไส้บ่ยัง ปลาเบิด ง่าไม้ทับ ง่าไม้ทับ โอ้ ว้าว เสียงไก่ป่ากะขันละงมเลยบาดนี้ เอ้า มันดีด มันคือมาเกี่ยวอยู่จั่งซี้พี่น้องว่า เห็นบ่ เกี่ยวง่าไม้ลงมาเลย นี่ ง่าไม้บัดได้แท้บ่าวมีสังเกต เกี่ยวง่าไม้ลงมา ว้าว ว้าว ของ ของ ว้าว ว้าว ดีดแต่ว่าบ่หูด ดีดแต่ว่าบ่หูด ตัวนี้มันขอเข้าไปมันหูดบ่เบิดนี่ ฮูน้อย ง่าไม้ก็หักลงมาทับ ง่าไม้ก็หักลงมาทับ หลังที่สาม หลังที่สาม ดีดเด้อพี่น้องเด้อ ดีด ดีด ไข่ ไอ้นี่บ่ยัง ไปหลังที่สี่กันต่อพี่น้อง ว้าว มันก็ค่อนข้างสิตื่นเต้นเร้าใจ <laughs> ตาแดงๆ อยู่ในแม่เนาะ ตาแดงๆ อยู่ในแม่เนาะ มันก็น่ะคืออยากฮู้แท้พี่น้องว่าตาบ่าวมีไอ้นั่นไอ้นี่ คือบ่าวมีหมุดมัดแล้วเดี๋ยวนี้ ค่อนข้างสูนแล้วเดี๋ยวนี้ โพดไปแล้ว เดี๋ยวยามกลับไปละกัน อีหยังโตอีหยังกันแน่วะ มันดีดมันลงน้ำนั่นล่ะ เหยื่อเสีย ยังแต่ไข่ ไข่มันคือบ่กินวะ ขออนุญาตขวมเลยครับเด้อ มันบ่มีทางไป ขออนุญาตขวม ที่เชียร์ใหม่ ตาแดงจึ่งขึ่งอยู่จังใดล่ะ เฮ็ดจังใด หรือว่าลายผามผายอยู่เฮ็ดจังใด เป็นจังใดบาดเทียเป็นงูเนาะพี่น้องเนาะ ต้องบูอะ บ่บูบ่ได้ มา หลังที่สี่ของเฮา หลังนี้บ่ลั่นพี่น้อง หลังนี้บ่ลั่น อุ้ย คือเป็นแนวนี้อะพี่น้อง บ่ลั่นแต่ว่าไม้หลุดเบิดเลย บ่ลั่นไม้หลุดเบิด ไข่ยัง ปลาบ่ยัง ไส้บ่ยัง บ่ลั่น ว้าว ว้าว มันสิอยู่จังใดของมัน ไม้นี่ กับดักตัวนี้บ่าวมีตั้งใจไว้หลาย ว้าว ไป ย้อนไปเบิ่งกับเก่า เดี๋ยวนี้หลอนแล้ว จำบ่ได้แล้วว่าเจ้าของย่างจั่งใดแบบใดพี่น้อง ว้าว โอ้ย อีหยังวะ อีหยังวะ อีหยังวะพี่น้องผม โอ้ย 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 เสียงขวกขากอยู่พุ้น เสียงขวกขากอยู่พุ้น มาเบิ่งจั่นกัน เป็นอีกแล้ว แต่ว่า EP นี้ยามจั่นให้เบิ่งพร้อมเลย ลั่นอีกแล้ว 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 นี่ ลั่นแต่มื้อคืนนี่ เพราะว่ามีฮอยคราบ มีฮอยคราบของดิน ฝนตกใส่มื้อคืน ตามที่เบิ่ง ไส้เสีย ปลาเสีย ไข่เสีย อิหยังวะ คือบ่ได้ยินโต บ่เห็นโตเด้พี่น้อง แต่ว่าลั่น ลั่นแน่นอน เคาะบ่แล่น บ่แล่น อิหยังวะ ภาวนาสาธุให้พี่น้องเห็นแหน่เด้อ อิหยังก็ได้ ด้วยความสัตย์จริง บ่าวมีบ่ได้มาเฮ็ดให้มันลั่นเองเด้ แต่ว่าเหยื่อเสียอยู่ อันคลิปก่อนหน้านั้นเห็นว่ามันขวดหมุนอุ้ยปุ้ยมันดุดนะ บ่าวมีคิดว่าเป็นหมูแล้วเด้ น่าจะเป็นหมูป่า เอามาเบิ่งนำกัน เบิ่งนำกันพี่น้อง เอ๊ะ บ่มีหยัง เห็นบ่ บ่มีหยังเลย อิหยังวะ ต้องเฮ็ดจั่งใดดีวะ บ่มีหยังเลย บ่มีหยังเกิดขึ้นพร้อม แต่ว่าเหยื่อไส้งัวอยู่ทางในก็เสีย อยู่ทางหน้าก็เสีย ที่สงสัยที่สุดก็คือหลังนี้ เพราะว่ามันลากเสียขึ้นไปนี่ ก่อนหน้านี้บ่าวมีไทยเบิ่งเห็นบ่ มันลากเสียขึ้นไปพุ้น นี่